หลังจากที่ตอนแรกนะครับเรามีคลิป สิบ เทคนิคสำหรับผู้เล่นใหม่ไปแล้วใช่ไหมครับผมวันนี้ผมมีอีก สิบ เทคนิคมาฝากนะครับผมซึ่งไปพบเจอมานะครับจากการเล่นเองบ้างจากคนดูสอนบ้างนะครับเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เล่นเกมได้สบายขึ้นเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้าอ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม zickarr นะครับวันนี้เรามาแถมนะครับอีก สิบ เทคนิคนะครับที่จะช่วยให้คุณเล่นเกมได้สบายขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มที่เทคนิคแรกกันก่อนเลยนะครับกับวิธีเปลี่ยนภาษาในเกมนะครับผมอ่ะอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ผมเล่นเกมเป็นภาษาไทยอยู่นะครับพวกเมนูอะไรต่างๆเนี่ยจะเขียนเป็นภาษาไทยแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ใช่ภาษาไทยแบบนี้นะครับมันจะเป็นภาษาอังกฤษครับหลายๆคนก็มีคนถามเข้ามาอยู่พอสมควรเหมือนกันครับว่าเออเปลี่ยนภาษายังไงอะไรแบบนี้นะหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะครับแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ทราบนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาครับโดยที่การเปลี่ยนภาษานะครับไม่สามารถเปลี่ยนในเกมได้นะครับผมต้องเปลี่ยนตอนเข้าเกมครับอ่ะตอนคุณจะเข้าเกมนะครับอ่ะเราจะเข้าสู่หน้า Line Pod แบบนี้ใช่ไหมครับให้คุณกดเริ่มเกม ArcheAge นะครับผมเสร็จแล้วมันจะมี Launcher ของตัว ArcheAge ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็คือหน้าโค้ดที่เราเอาไว้เติม item code นั่นเองนะครับนี่นะฮะจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับเปลี่ยนตรงนี้เลยครับนี่ครับภาษาไทยนะครับตอนแรกมันจะเป็น English อยู่นะครับก็เลือกเป็นภาษาไทยนะหรือใครจะเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดนีเซียก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เลยแต่ว่าผมก็ใช้ภาษาไทยนะครับแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยครับเพียงเท่านี้เวลาเข้าเกมมาเกมก็จะเป็นภาษาไทยแล้วครับผมมาต่อกันที่เทคนิคที่สองเลยนะครับกับการปิดการมองเห็นไอเทมของเรานะครับคือต้องบอกก่อนว่าไอเทมของเรานี้นะครับเราสามารถที่จะถูกคนอื่นมองเห็นได้นะครับหรือเราก็จะมองเห็นคนอื่นได้นะครับเช่นถ้าหากว่าผมอยู่ที่ตัวเขาแบบนี้แล้วนะครับแล้วเราก็กดคลิกขวาที่บนหลอดเลือดแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกนี่นะครับ View Gear นะครับก็คือขอดูไอเทมเขานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เขาตั้งปิดไว้แล้วนะครับก็จะไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใครนะครับต้องการจะปิดหรือต้องการจะเปิดนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ตรงนี้เลยครับผมกด อี เอส ซี นะครับแล้วก็ Option แล้วไปตรงนี่ครับตรง Game Setting นะแล้วก็ไปที่ Game Info ครับผมจะมีตรงนี้อยู่ครับนี่ครับ Equip Gear นะครับเป็น Public ก็คือ Equip Gear เนี่ยก็คือของที่คุณใส่อยู่นั่นเองถ้าเป็น Public ก็คือเป็นสาธารณะก็คือทุกคนสามารถที่จะกดดูของของคุณได้ครับหรือว่าถ้าเป็น Private นะครับคุณก็จะไม่สามารถที่จะให้ใครดูได้เลยนะครับอันเนี้ยมาตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เปิดเป็น Public ไว้นะครับแล้วก็กด Apply ได้เลยจ้ะ อ่าแล้วก็มาต่อกันที่เทคนิคที่สามกันนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะฮะก็เทคนิคที่สามนี้จะค่อนข้างเป็นเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับอาชีพโดยเฉพาะนะครับซึ่งมันคือ skill drop back นะครับผมของ Shadow Play นั่นเองนะครับตัวเนี้ยพอเวลากดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับกดแล้วตัวละครจะกระโดดถอยหลังมาแบบนี้นะครับเอาไว้สร้างระยะห่างระหว่างเรากับศัตรูนะครับซึ่งถ้าอาชีพไหนใส่ผสมของ Shadow Play เข้าไปเนี่ย skill เนี้ยก็น่าจะต้องถูกอัพแน่ๆอยู่แล้วนะครับซึ่งเจ้าเทคนิคนี้นะครับก็คือการเทคนิคลด damage จากที่สูงนั่นเองนะฮะคือเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาเราตกจากที่สูงนะครับเราจะได้รับ damage นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น สมมุติผมกดนะครับร่อน glider ขึ้นไปแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็เพิ่มความสูงขึ้นไปเสร็จแล้วผมกดปิดครับ นี่นะแล้วตัวผมก็ร่วงลงมา ก็จะมี damage จากการร่วงแบบนี้นะครับ เลือดก็จะลดใช่ไหมฮะ ทีนี้เทคนิคที่ผมจะเอามาแนะนำต่อไปนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราขึ้นที่สูงไปแล้วแล้วกำลังร่วงลงมาเนี่ย จังหวะที่ตัวเรากำลังจะถึงพื้น ให้เรากด skill drop back ก่อนที่เราจะถึงพื้นครับ มันจะทำให้ตัวละครเรา reset จุดตกครับ พูดง่ายๆคือ ถ้าสมมติตัวคุณอยู่ห่างจากพื้น หนึ่งกิโลร่วงลงมาจนจะถึงพื้นอยู่แล้วเนี่ย สักเหลือสัก ห้าสิบ เมตรใกล้แล้วใกล้จะถึงพื้นแล้ว แล้วคุณกด drop back เนี่ยจุดตกของคุณเนี่ยมันจะมาสตาร์ทที่ ห้าสิบ เมตรแทนครับ พูดง่ายๆคือจะไม่เสียเลือดนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะ เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดร่วงลงมามันจะเสียเลือดใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้เราเพิ่มระดับเหมือนเดิมเลยครับ สูงขึ้นกดปิดครับ ปึ๊บจะถึงพื้นปุ๊บกด drop back ครับ เห็นไหมฮะ ไม่มี damage เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสูงเท่าไหร่ก็ตามผม test แล้วนะ ผมเคยร่วงจากเรือเหาะข้างบนแบบสูงมากๆเลย แค่เรากด drop back นะครับ จังหวะที่เราใกล้ๆจะถึงพื้นครับ รับประกันว่าไม่เสียเลือดแน่นอน หรือเสียก็เสียน้อยมาก เพราะว่าถ้าเกิดบางคนแบบอาจจะกลัวไงตกมาสูงแล้วกดเร็วไปหน่อย อาจจะสูงจากพื้นสักร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ย มันจะ reset จุดตกไปอยู่ตรงจุดที่เรากดนะครับ เพราะฉะนั้นกดได้เลยครับ รับประกันว่าไม่เสียเลือดแน่นอนนะครับต่อกับเทคนิคที่สี่นะครับผมกับการคลิกเพื่อเคลื่อนที่นะหลายๆคนอาจจะ control เกมนี้นะครับก็คือกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ใช่ไหมเดินง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับเราสามารถตั้งให้เอาเมาส์คลิกเดินแบบเกมออนไลน์สมัยเก่าได้นะครับวิธีการตั้งก็แบบนี้เลยกด อี เอส ซี เข้าไปที่ Option ครับแล้วก็ไปที่เกมนะครับแล้วก็เลือกเป็น Functionality ตัวนี้นะครับให้กดนี่ครับ Click to Move นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ Auto Move to Skill Range ก็คือเวลากด skill เนี่ย เดี๋ยวมันจะเดินไปใช้ skill ในระยะที่ใช้ได้อัตโนมัติเลย ตัวนี้ค่อนข้างจะสะดวกสบายอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยกด Apply ดูนะครับผม นี่นะ คราวนี้กดคลิกซ้ายเดินได้แล้วครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ เราก็สามารถที่จะกดคลิกเดินได้เลย ถามว่าอันนี้มันมีประโยชน์ยังไงทำไมกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี มันไม่สะดวกกว่าเหรอ ก็คือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ่ะเราก็ยังกดได้นะครับ แต่ว่าบางทีแบบเวลาเราจะเดินไปตรงนู้นไกลๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เดินทางยากเหลือเกินก็คลิกทีเดียวพอ แล้วก็ปล่อยให้มันเดินไปครับ ไม่ต้องกดต่อ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับต่อมานะครับผมกับเทคนิคที่ห้านะครับก็คือการ auto lock monster ครับผมอ่าวิธีการตั้งนะเดี๋ยวพูดถึงวิธีการตั้งอันนี้ก่อนนะครับไปที่ Option นะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ Functionality ตรง Game Setting นี่นะครับแล้วก็เลือกว่านี่ครับเลือกเป้าหมายอัตโนมัติเมื่อใช้ skill นะครับผมแล้วก็กด Apply ได้เลยนะครับอันเนี้ยมันมี monster อยู่ในเมืองเลย test ไม่ได้นะครับแต่ว่าเมื่อคุณทำการล็อกเป้าคือปกติคุณจะต้องกด Tab เพื่อล็อกเป้าใช่ไหมครับหรือว่ากดคลิกที่ monster เพื่อล็อกเป้าพอยิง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 ตายเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องหันไปล็อกเป้าตัวต่อไปด้วยตัวเองไม่ว่าจะคลิกเมาส์หรือจะกด Tab ก็ตามนะครับก็อาจจะทำให้ช้าไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิด option ตัวนี้เนี่ยมันจะทำการหาตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ล็อกเป้าตัวนั้นให้ทันทีเลยอันนี้เรียกได้ว่าสะดวกสบายในการฟาร์มขึ้นมาแน่นอนครับทีนี้มาดูเทคนิคที่หกกันต่อเลยนะครับยังอยู่ในหมวดเดิมนะครับคราวนี้นะครับจะเป็นการล็อกช่องการปลูกผักให้เองครับคือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเราซื้อเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาปลูกตรงไหนของเกมก็ได้นะครับพอปลูกไปแล้วเนี่ยช่องที่เราปลูกเนี่ยมันก็จะมีผักของเราขึ้นมาแล้วเราจะปลูกอีกช่องนึงเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งค่อยๆขยับนะครับเพื่อให้หาว่าตรงไหนว่างแล้วก็คลิกลงไปในจุดที่มันว่างแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่านี้นะครับมันจะดึงเมาส์เราไปหาช่องว่างให้เองครับก็จะช่วยสะดวกสบายขึ้นมาเล็กน้อยนะครับวิธีการตั้งก็ ที่เดิมเลยครับ functionality นะครับผมนี่นะครับติ๊กถูกตรงนี้เลยครับใช้จัดแนวอัตโนมัติสำหรับ plant แล้วก็ livestock นะครับของก่อสร้างทุกอย่างเนี่ยมันจะทำการเลื่อนให้อัตโนมัติเลยนะครับถือว่าอันนี้เนี่ยประหยัดเวลาได้พอสมควรเลยครับมาต่อกันที่เทคนิคที่ เจ็ด นะครับผมกับการดูนะครับผมว่าอะไร craft ยังไงบ้างนะครับผมคือในเกมนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าการ craft เนี่ยคือหัวใจหลักของเกมเลยนะครับคุณจะต้อง craft นู่นเอาไปสร้างนั่นครับนี่เอามาใช้งานอะไรแบบนี้นะแล้วอะไรมัน craft ยังไงบ้างล่ะวิธีการดูครับง่ายๆเลยครับกด O ครับผมขึ้นมานี่ครับจะมีตัวนี้เขาใช้คำว่า folio นะ folio ก็เหมือนเป็นข้อมูลนะครับ database สมมุติว่าคุณรู้ชื่อไอเทมใช่ไหมครับคุณก็พิมพ์ในตัวค้นหาได้เลยครับผมอ่ะพิมพ์เข้าไปเขาก็จะมีรายชื่อแล้วก็กดเข้าไปได้เลยแต่ถ้าคุณแบบว่าเอ้ยไม่รู้อ่ะอยากจะสร้างยาก็ดูนี่ครับ consumable consumable ก็คือสิ่งที่กดใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแยก consumable มีอะไรบ้าง buff หรือว่าเลือดกับ mana อ่ะเลือดกับ mana นะแล้วก็เนี่ยครับกดคลิกดูอะไรตรงนี้ได้เลยนะเขาก็จะบอกอ๋อยานี้ใช้อันนี้อันนี้อันนี้เหรออะไรแบบนี้นะครับก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับอยากจะสร้างอะไรในเกมมีรวมไว้ให้ในตัว O หมดแล้วนะครับอ่าอันนี้เรียกได้ว่าประหยัดการเปิดไกด์หรือไปสอบถามอะไรได้เยอะเลยนะฮะต่อกันที่เทคนิคที่แปดนะครับผมกับการเปลี่ยนแถบ skill นะครับต้องบอกก่อนว่าเกมนี้นะครับผมโอ้โหช่อง skill นี้เรียกได้ว่าใช้กันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียวนะ skill นี่เราก็ล่อมีสามอาชีพเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีช่อง skill ช่องอีโมจิช่อง buff อะไรช่องลดช่องพานะอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งบางทีคุณอาจจะแบบว่าเอ้ยวันนี้ฉันจะฟาร์มมอนอ่ะเอ้ยวันนี้ฉันจะไปสู้กับคนวันนี้ฉันจะไปทำนู่นทำนี่มันอาจจะมีเซตที่แตกต่างกันได้ซึ่งเกมก็มีหน้า preset มาให้นะครับบริเวณข้างหลอดเลือดตรงนี้นะฮะบริเวณด้านข้างหลอดเลือดตรงนี้นะจะมีเลขหนึ่งอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับถ้าคุณไม่ต้องการเปลี่ยนไม่ต้องการลั่นนะฮะกดล็อกไปได้เลยมันก็จะเลื่อนไม่ได้นะแต่ถ้าคุณกดเปิดไว้นะคุณกดคลิกตรงนี้มันจะเลื่อนได้ใช่ไหมฮะนี่ครับมันก็จะมีตัวเลขหนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้อยู่ซึ่งผมตอนนี้หน้าเดียวยังพออยู่นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนเร็วๆล่ะสมมติว่าฟาร์มฟาร์มฟาร์มอยู่อยู่ดีๆเอ้าไอ้นั่นมันจะมาตีเราแล้วต้องเปลี่ยนไปเซตบวกแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็ให้กด shift แล้วก็ลูกศรขึ้นลงนะครับบริเวณข้างๆ numpad นะครับกด shift ค้างไว้แล้วขึ้นแล้วก็ลงอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องคลิกที่ตัวเลขหรือตรงนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าประหยัดเวลาได้อีกนิดนึงนะครับต่อกันด้วยเทคนิคที่เก้านะครับผมกับ auto run นะครับคือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มเพื่อให้ตัวละครมันวิ่งได้นะเพื่อความรวดเร็วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ปุ่มเนี่ยมันก็จะอาจจะประหยัดเวลาก็ให้แนะนำว่าให้ไปเซตปุ่มไว้นะครับโดยการเซตปุ่มนะครับก็เข้าไปตรงนี้เลยครับกด อี เอส ซี เลือก Option นะครับแล้วไปตรงบริเวณ Key Setting ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่ Character Control นี่นะครับจะมีปุ่ม Auto Run อยู่ตรงนี้นะครับคุณสามารถที่จะปรับเป็นปุ่มที่คุณต้องการได้เลยนะคุณแบบวิ่งวิ่งอยู่แล้วกดใช้งานอะไรแบบนี้นะครับว่าสะดวกไหมอะไรแบบนี้นะฮะลองใช้ดูนะครับผมโดยที่มาตรฐานของเขาจะเป็นปุ่ม Num Lock นะครับผมพอกด Num Lock แล้วเนี่ยผมไม่ได้กดอะไรเลยนะฮะตัวละครก็จะวิ่งให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับเอาไว้เวลาที่คุณแบบว่าเออต้องการจะเดินไปอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเลือกทิศทางไม่ได้นะครับเราได้แค่ auto วิ่งตรงๆแบบนี้นะก็อาจจะแค่กดคลิกขวาเพื่อหันตัวละครอะไรแบบนี้นะครับก็ช่วยประหยัดเวลาในการทำ quest ได้พอสมควรเลยนะครับต่อมานะครับคือการตั้งปุ่ม shortcut ครับอย่างที่บอกครับเกมนี้ skill มันเยอะซะเหลือเกินนะฮะซึ่งแต่ละปุ่มเราสามารถตั้งได้หมดเลยครับว่าเออเราอยากจะให้ช่องนี้กดอะไรอะไรแบบนี้นะครับก็ไปที่ตรงนี้เลยครับ อี เอส ซี Option นะครับผมไปที่ Key Setting แล้วก็เลือกเป็น Shortcut Bar นะครับตรงนี้เนี่ยครับจะมีให้ตั้งเลยครับว่า Shortcut Bar ที่เท่าไรต้องการปุ่มอะไรเนี่ยโอ้โหเลือกได้เลยครับซึ่งเกมนี้นะครับสามารถที่จะตั้งปุ่มแบบสองปุ่มได้ด้วยนะเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อะไรอย่างเงี้ยคุณตั้งแล้วใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดคุณแบบว่าอยากจะตั้งอีกแถวหนึ่งให้มันเป็น shift หนึ่ง shift สองอะไรแบบนี้นะครับคุณก็สามารถตั้งได้นะโดยที่คุณกดคลิกลงไปแล้วก็เลือกอาจจะเป็น Control ก็ได้ Control หนึ่งอะไรแบบนี้มันก็จะได้แบบนี้เหมือนกันเลยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยากจะตั้งคีย์ลัดอยากจะตั้ง shortcut อะไรเนี่ยเอาที่นิ้วคุณสะดวกเลยครับตรงนี้ดีมากๆและเทคนิคที่ สิบเอ็ด นะครับอันนี้เป็นข้อแถมให้นะครับผมอันนี้คือแนะนำ Mirage Isle ครับผม Mirage Isle เนี่ยเป็นเหมือนโลกที่เป็นเอาไว้จำลองให้เราทดลองสิ่งต่างๆนะครับในเกมนะถือว่าเข้าไปเพลิดเพลินได้อยู่พอสมควรเลยครับวิธีการเข้า Mirage Isle นะฮะก็ประตูวาร์ปเนี่ยจะอยู่ตามเมืองใหญ่ต่างๆนะครับให้หา เอ็น พี ซี ที่ชื่อนี่เลยครับ Mirage Isle แบบนี้นะครับแล้วจะเจอประตูอยู่ข้างๆแบบนี้ให้เข้าไปแล้วกด F ได้เลยครับเขาก็จะทำการวาร์ปเราไปยังโลกของ Mirage Isle นะครับและนี่ก็คือโลกของ Mirage Isle นะครับซึ่งโลกนี้จะไม่สามารถที่จะโจมตีกันได้ทำอะไรกันได้นะครับโลกนี้มีไว้ทำอะไรกันล่ะโลกนี้นะครับก็เอาไว้ทดลองสิ่งของต่างๆจริงๆมันเอาไว้ซื้อแปลนบ้านซื้อแปลนนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่อนข้างได้มีประโยชน์อะไรเยอะเลยแหละแต่ว่าอันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือเราสามารถที่จะเข้ามาทดลองสิ่งต่างๆได้ครับในนี้นะครับก็จะมีรถมีเรือมีอะไรต่างๆให้เราลองนะครับก็ให้สังเกตบริเวณไอคอนที่มันลอยๆแบบนี้นะครับสังเกตที่ไอคอนสีฟ้าๆนะครับก็จะเป็นรูปเรือนะครับก็คืออันนี้จะมีเรือให้เราทดลองขับจอดอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าอันนี้มันยังไม่โหลดนะครับหรือว่าถ้าเป็นบ้านแบบนี้นะเป็นรูปสีม่วงๆเป็นบ้านอย่างนี้จะเป็นแปลนบ้านให้เราซื้อครับนี่นะฮะจะมีบ้านให้ดูตัวอย่างแล้วก็ไปกดซื้อแปลนบ้านไปปลูกได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นรูปมอเตอร์ไซค์สีแดงๆแบบนั้นนะครับก็จะเป็นรถครับเป็นโซนรถจะมีรถให้เราทดลองขับอยู่นะครับซึ่งเราไปกดคุยกันเนี่ยมันรถเนี่ยมันจะขึ้นไปขี่ไม่ได้นะคุณจะต้องกดคุยกับตัวไอคอนรถนะครับแล้วก็มันจะมีรถ summon ออกมาให้เราได้ทดลองขับครับหรือว่าถ้าเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะก็จะเป็นตัว glider นั่นเองนะฮะแต่ว่า glider ตัวนี้ไม่ได้มีให้ทดลองนะฮะอันนี้เป็นให้เรามาซื้อแปลน craft glider นั่นเองนะครับอ่ะใครอยากลองขับรถขับเรืออะไรยังไงก็ลองเข้ามาลองกันในนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้างครับผมกับอีก สิบบวกหนึ่ง เทคนิคใหม่ที่นำมาให้นะครับจะช่วยให้ชีวิตในการเล่น ArcheAge คุณเนี่ยง่ายขึ้นแน่นอนเลยนะครับผมและถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเราก็มีคลิปอื่นๆสอนอยู่ในช่องอีกเพียบเลยนะครับท้ายที่สุดนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับผม